มาดูครับ เดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการนะครับ ยังอยู่ที่นี่สดๆกับพายทีวีครับ มีอัดฉีดให้แน่นอนครับสำหรับ ใครที่ชกถูกใจแฟนมวยที่รับชมผ่านพายทีวีครับ ขอบคุณเสี่ยโบ๊ทนะครับ ที่คิด โปรโมชั่นคิดโครงการดีๆมาครับ นี่ครับ ถีบซ้ายสกัดไว้เพชรเมืองสิงห์น้ำเงินคือสิงห์ชุมพล ขวากับขวานะครับ ซ้ายไปทีหนึ่งเพชรเมืองสิงห์ สาดแม่นี่ครับอาวุธเริ่มรุนแรงขึ้นแล้วครับ ทำท่าจะ ละอูแล้วครับคุณรุ่งออกกันแรงๆแล้วครับ
อย่างนี้ ก็สนุกสิครับแบบนี้นะ
ฮะ
ไม่ประหยัดอาวุธประเภทไม้มวยไทยก็
ไม่มีประหยัด
มีอะไรเหตุผลออกมาใส่กันนี่ก็สนุกแน่นอนนะ แดงนี่จากนู่นครับ เมืองสิงห์นะครับสิงห์บุรีนะส่วนน้ำเงินจาก จังหวัดสุรินทร์ครับถิ่นช้างใหญ่นะ
ถือว่าเป็นเมืองประวัติศาสตร์ของทั้งสองจังหวัดนะครับทั้งสิงห์บุรีและก็สุรินทร์นะครับ สิงห์บุรีก็ค่ายบางระจันนะ
โอ้ นี่ครับ นี่ตำนานศึกบางระจันก็มาจากที่นั่นครับสิงห์บุรีนะ
นะ
นี่มาดูนี่ ในอดีตก็โอ้นพเดช สเรวดีนะนี่ก็นักรบเมืองสิงห์นะกับโด่งดังทั่วฟ้าเมืองไทยนะ นี่มาดูรุ่นหลานนะ ทางด้านของ เพชรเมืองสิงห์ ขยับเข้าไปนะ
เอา1-2ก็พอไม่ต้องหลายพนาน เฮ้ยกรรมการ
โอ้ยสายหน้านะสายหน้าออกแน่นครับ
ซ้ายนะครับ
ที่ฉันนี่แกไม่กินกลัวจะไม่จ่ายไม่จ่ายแกแล้ว
สิงห์ชุมพลนะ
คุณมาที่น้ำเงินเพชรมงคลนะครับ
ฉันนี่แกไหนจ่ายเมื่อแล้ว แกยังนั่งอยู่เลย แกกลัวฉันไม่จ่ายแก นั่นยายไหนก็ สองคนเลยที่ฉันนี่แก
แล้วก็กังวานเล็กโคตรเก่งค่ายวรินทร์ฉลามดำนะครับ
นั่งอยู่น้ำกันนั่นแหละ
ถีบขวาสกัดไว้ครับ
ไม่ต้องโดดยืนนิ่งๆโยกเอาไปดิ จ่ายเลยไม่ยืมมันก็ไม่จ่ายเมื่อกี้นี่ ที่เรียนไม่เดี๋ยวต้องเสียให้เขา ก็เป็น จ่ายเขาไม่ได้
จบยกที่หนึ่ง ยกที่สองนะครับ
เพชรเมืองสิงห์นี่ครับ
FC เยอะนะครับวันนี้นะ ดู รูปร่างดูว่าเล็กกว่านิดหนึ่งแต่ฝีไม้ลายมือนี่ไม่เล็กนะ เคย โอ้โหดูครับยกมาอ้าว อย่างนี้ เก่งเล็กเก่งใหญ่ครับคุณโบ้ครับ
ครับ ดูวันนี้มา ได้สูงได้ลอยครับสำหรับสิงห์ชุมพล
ดู โอ้แต่วันนี้น้ำเงินนี่ มีทางด้านของเสวัสดิ์เมืองชนครับวันนี้ก็
ครับ
มาเองครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับ ที่ ให้เกียรติทางด้านของเพชรยินดี ทีมงานของเพชรยินดีนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ คุณสมชายใจชอบนะครับหรือ ช่างรุ่นศรีเกตนะเราต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโปรโมเตอร์จัดการแข่งขันวันนี้ โอโคราชนะหนุ่มต้อมไร่พัฒน์ ทีมประสานคู่มวยนะ
คู่นี้เจอกันในพิกัด 40 กิโลกรัมครับ ขยับขยับ อาจารย์สุทัศน์เร่งเกมแล้วครับ ดูครับ ขอบคุณยังนะครับไทยทีวีขอบพระคุณอย่างสูงครับไทยทีวี แล้วก็ขอบคุณ789ด้วยครับมวยเด่น789
ไทย 789นี่ มวยเด่น789โดยทางด้านของเสกีนะโอ้ย ครับ อาวุธออกมารวดเร็วทางด้านของเพชรเมืองสิงห์นะอยู่ในชั้นแถวหน้าของวงการมวยเมืองไทยนะ ประเภทว่าน้ำหนักปอนด์ต่อปอนด์ในหาคู่ต่อปอนด์ยากเหมือนกันเลย
ครับ ก็เรียกว่าชุด A นะครับ นะฮะ เพชรเมืองสิงห์ยอดเพชรเอกยอดเพชรโท
ได้ครับอยู่ในชั้นแถวหน้าทั้งนั้นนะ
เรามาดูวันนี้เจอกับทางด้านสิงห์ชุมพล ได้ใหญ่กว่าหน่อยครับดูครับ ขวาไปครับเพชรเมืองสิงห์ ซ้ายคือสิงห์ชุมพล น้ำเงินมีดาวดังเลยนะ ขวาไปครับเพชรเมืองสิงห์ ถีบสกัดไว้ ขวามาครับ สิงห์ชุมพล นี่ครับไม่มีถอยเลยครับสิงห์ชุมพล อันนี้มาดูครับซ้ายไปทีหนึ่ง สอกซ้ายมาครับ
โอ้
ขวาคืนเพชรเมืองสิงห์
งัดซ้ายครับเมื่อสักครู่นะ
ฮะ หมดยกสองครับ
กินน้ำครับกินน้ำแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมาทางช้างสุรินทร์นะ สิงห์ชุมพลนอนวัดยิม
นี่ดูครับ
ก็จบยก3ครับ
ทั้งเพชรเมืองสิงห์ทั้งสิงห์ชุมพลนะครับ
สิงห์ไหน สิงห์ไหนสิงห์แท้นะ สิงห์ไหนจะได้รับการชูมือขึ้นฟ้านะ
มาแล้วครับเล่นเกมแล้วครับขวาไปครับเพชรเมืองสิงห์ ดูครับ เคยผ่านการชิงเดิมพันหลักล้านมาแล้วครับ
โอ้ย
เจ้าเพชรเมืองสิงห์ขวาไป
จับโอ้ เขาจับเลยพื้นแน่นๆเลยครับ เพชรเมืองสิงห์เนี่ยโอ้ขึ้นก้านคอเลยครับไม่รับทิศทางได้นะแต่น้ำหนักยังไม่ให้ครับคุณโก้ครับ
โอโคราช ดูครับ ขยับถีบซ้ายสกัดไว้ครับ สิงห์ชุมพล ซ้ายไปขวาคืนครับ
ขวาไม่แน่น
เพชรสิงห์
ทีบี ฮุกซ้ายไม่โดนนะโดนแข้งของเพชรเมืองสิงห์ไปแล้ว ใช้ความเร็วแล้วก็ ความเป็นมวยครับ แต่ตัวเล็ก ครับตัวเล็กนี่ก็ อาวุธที่แพรวๆกว่าแล้วด้านของเพชรเมืองสิงห์นะ ลูกหนักของสิงห์ ชุมพลนะครับ คอยล็อกคอยเกล็งไปเรื่อยๆแข้งขวาครับ ออกไป2 เมตรติด ยังติดบังนะ ต้องยอมรับว่าสายตาของเพชรเมืองสิงห์ครับคุณโก้นะ
ครับ มาดูกันต่อครับซ้ายไปเพชรเมืองสิงห์ ซ้ายไปทีนึง เรียกว่าเคาะทำลายจังหวะไปก่อนครับมา ถีบซ้ายไปครับสิงห์ชุมพล เรายังไม่เห็นในนะครับคู่นี้ครับพี่กรุ๊ปยังไม่เห็นในเท่าที่ควรที่หมัดขวามาครับ
ใน ส่วนมากจะสู้กันที่วงนอกครับเส้นส่วนใหญ่นะ ดูในครั้งแรกครับ ดูในครั้งแรกครับก็ยังตีไม่ได้นะ นี่กรรมการสุพันธ์ปลูกเขตครับ อดีตยอดมวยสองแบบนะ
ครับ
มเหสวนสิทธิ์อำพลนะ ดู ยืนนี่ครับกระแทกหมัดนัดกับสิงห์ชุมพลออกแข้งขวาไปแต่กับประสานแข้งเอา ดูเอานี่ครับนี่ครับคือรอนะ เพชรเมืองสิงห์นี่รอเลยนะ สิงห์ชุมพลยกมาเนี่ย ได้โอกาสเห็นเหนียวล้มเลยนะหมดยกที่3นะครับ
พักแป๊บหนึ่งครับชมโฆษณาครับ ที่หนองไผ่น้อยจักราชนะครับตำบลศรีละกอ อำเภอจักราชดูครับ อำเภอ30ใครที่เป็นแฟนไก่ชนก็ไปครับที่ห้วยแถลงดู ยก4ครับ
กลับเข้าสู่สนามครับยกที่4ของคู่นำรายการ เพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีกับด้านของสิงห์ชุมพลน.อนุวัฒน์ยิม เก่งเล็กเก่งใหญ่นะมวยคู่นี้นะ ต้องไล่ให้จนเลยนะด้านของ สิงห์ชุมพลนะ ไปหนึ่งจังหวะฝีมือก็เข้าทางนะ เข้าทางของเพชรเมืองสิงห์เลยครับ ดูครับ ครับในก็ยังตีไม่ได้กับด้านของ สิงห์ชุมพลนะ
ครับถ้าพูดถึงสิงห์ก็ต้องพี่ตีเมืองสิงห์ นะหรือว่า มวยหญิงก็เจโสกับโสภิตวิหารธรรมเมง
สาวสิงห์เนี่ย
ลูกสาว ครับ เมืองมวยเมืองวีรชนคนกล้าครับบ้านบางระจันเอาซ้ายไปสิงห์ชุมพล ดูชุดนี้ครับ ดูครับ ขยับเข้าหาครับ
เอา
หมัดซ้ายมาขวาไป
ให้โดนสักทีเถอะนะ
มาครับ
สิงห์ชุมพลว่าขอสักทีเถอะนะ
เรียกว่าแม่เจ้าเพชรน้ำเอกก็ลุ้นอยู่หน้าจอครับ
หมัดศอกเท่านั้นครับสิงห์ชุมพลที่จะสามารถ เปลี่ยนชีวิตได้นะเอามาสิ พอดูครับขวาในนะ
ครับ ทักทายทีมงานเจออยบ้านเตยด้วยครับ <laughs> ลุ้นอยู่หน้าจอครับ เอามา ขยับขยับ ขวาไป สิงห์ชุมพล ซ้ายมาครับซ้ายหน้าของเพชรเมืองสิงห์ สกัดไว้กับซ้ายทีหนึ่ง กับซ้ายทีหนึ่งครับขวามาครับจิ้มท้องขึ้นบนสิงห์ชุมพล
ครับ เลยทำงานเข้ามาเนี่ยเจอศอกงัดเข้ามาแล้วศอกขวาเข้ามาสักครู่เนี่ย
ครับ
นี่ครับโชว์ความเหนือชั้นกว่านะ สร้างความกดดันให้กับด้านของสิงห์ชุมพล เยอะแล้วครับตอนนี้นะ เข้าไปโดนซ้าย จบยก 4ครับ ทีมงานของผู้ใหญ่ก็คงจะ อำลาพาจากนะท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะ
ครับ แต่ว่าหลังถ่ายทอดยังเหลืออีก 3 คู่
อีก 3 คู่นะ ท่านผู้ชมที่อยู่ในสนามได้ชมต่ออีก3คู่ ยกที่5ยกสุดท้ายนะ ยกสุดท้ายนี่ หมัดศอกเท่านั้นนะ อาวุธสั้นเท่านั้นที่จะเปลี่ยนเกมแล้วก็ทำให้ฟ้าเปลี่ยนได้นะ ทางด้านของสิงห์ชุมพล มาดูว่าปาฏิหาริย์จะมีจริงหรือเปล่านะ
แต่ว่าเหมือนแก่หัวใจแล้วครับ
ท้อนะฮะ
ตีให้กองรัว
ก็น่าเห็นใจนะ หลับทางด้านของ สิงห์ชุมพลนะฮะ ชื่อชั้นประสบการณ์เนี่ยก็ ถือว่าเป็นรองอยู่หลายกระบุงนะวันนี้มาขึ้นชั้น ก็ถือว่าสอบไม่ผ่านนะ ผลแพ้ชนะเป็นยังไงก็ ยินดีกับผู้ชนะแล้วก็ให้กำลังใจกับผู้แพ้นะ ก็ชื่อที่รับฝั่งแดงครับเพชรเมืองสิงห์ใต้บุรี เอาชนะคะแนนไปเมื่อจบยก 5